สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้เป็นคลิปวิชาภาษาไทยค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องคำเกี่ยวกับอารมณ์นะคะ ซึ่งในเนื้อหาเรื่องนี้จะอยู่ในหนังสือเรียนวิชาภาษาไทยวรรณคดีลำนำหน้า 22 และหน้า 23 นั่นเองค่ะ มีรายละเอียดอย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำหน้า 22 นะคะคำเกี่ยวกับอารมณ์นะคะคำมีเลือกสรรใช้ จดจำไว้เป็นความรู้ คล้องจองลองอ่านดู หลายลีลาให้อารมณ์ นักเรียนมาดูรายละเอียดคำเกี่ยวกับอารมณ์นะคะ ซึ่งคำชนิดแรกที่ครูจอยนำมาให้นักเรียนทำความเข้าใจก็คือคำเกี่ยวกับความโกรธ ซึ่งความโกรธก็เป็นอารมณ์อย่างหนึ่งของไม่ว่าจะเป็นมนุษย์และสัตว์นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเรื่องราชสีห์กับหนู ซึ่งมีประโยคหรือตอนหนึ่งที่ว่า โกรธ ตัวหนังสือสีแดงที่ครูจอยระบุไว้นะคะ นั่นคืออารมณ์โกรธนะคะ ราชสีห์นึกโกรธ จะขย้ำหนูตัวนั้นเสีย ราชสีห์โกรธหนูดูสินั่น มาไต่ข้ามตัวฉันเกิดโทสา เจ้าป่าเคืองขุ่นข้อง พลานพาโล หน้าโมโหครึ่งเครียด ขย้ำกิน ซึ่งคำสีแดงที่ครูจอยได้ระบุให้นักเรียนเห็นนั้นคือคำที่มีความหมายหรือบอกถึงอารมณ์หรือความโกรธนั่นเองนะคะ ต่อมาในหน้า 23 นะคะ จะเป็นคำเกี่ยวกับการพูดค่ะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับราชสีห์กับหนูเช่นเดียวกันนะคะคำว่าวิงวอนตัวหนังสือสีแดงนะคะ ในประโยคที่ว่า หนูจึงร้องวิงวอนว่า ข้าพเจ้าขอชีวิตไว้สักครั้งหนึ่งเถิด ขอวอนขอไหว้ ผู้ใจเมตตา เอ็นดูกรุณา โปรดไว้ชีวิต วิงวอนเจ้าป่า ปราณีสักนิด ประทับจับจิต รู้คิดรู้คุณ ซึ่งคำสีแดงที่คอมเมนต์หรือที่ครูจอยระบุไว้ก็จะเป็นการแสดงถึงการพูดหรือคำที่เกี่ยวกับการพูดนั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่าวิงวอนก็จะหมายถึงการอ้อนวอนหรือร้องขอความเห็นใจหรือความเมตตานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นคำเกี่ยวกับการส่งเสียงและเลียนเสียงนะคะ คำว่าครวญคราง ในประโยคที่ว่า ราชสีห์สิ้นปัญญา ลงร้องครวญครางก้องไปทั้งป่า ราชสีห์ครวญคราง ฟ้าครืนครั่น เปรี้ยงเปรี้ยงดังสนั่นเสียงฟ้าผ่า หนูร้องดังจี๊ดจี๊ดรีบวิ่งมา แทะเชือกขาดช่วยเจ้าป่าพ้นบ่วงพราน จากตัวอย่างคำที่ครูจอยได้ทำข้อความสีแดงไว้นะคะในประโยค อย่างเช่นคำว่าครวญคราง ก็จะเป็นการเลียนเสียงร้องของราชสีห์ที่ร้องด้วยความเจ็บปวดหรือร้องครวญครางนั่นเองค่ะ และคำว่าครืนครั่นก็คือเสียงฟ้าที่ส่งเสียงครืนครั่นนะคะ เปรี้ยงเปรี้ยงก็คือการเลียนเสียงฟ้าผ่านั่นเองค่ะ และสุดท้ายก็คือเสียงหนูร้องจี๊ดจี๊ดซึ่งเป็นการแสดงหรือเลียนเสียงหรือการส่งเสียงของหนูนะคะ มาดูคำเกี่ยวกับการส่งเสียงและเลียนเสียงอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะคำว่าหัวร่อนะคะ แต่เดิมท่านก็หัวร่อเยาะข้าพเจ้าว่าเอ็งตัวเล็กเพียงเท่านี้ จะแทนคุณท่านอย่างไร เจ้าป่าหัวร่อหัวเราะ ขบขัน เย้ยเยาะเหยียดหยัน หนูน้อยพิสูจน์เห็นกัน ช่วยท่านราชสีห์พ้นภัย คำว่าหัวร่อนะคะ ก็คือการส่งเสียงหรือเลียนเสียงหัวเราะขบขันนั่นเองค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับรายละเอียดวิชาภาษาไทยเรื่องคำเกี่ยวกับอารมณ์นะคะ และครูใจก็หวังว่าหากนักเรียนชมคลิปวิดีโอเนื้อหาเรื่องนี้จบแล้ว นักเรียนก็จะกลับไปทบทวนเนื้อหาให้เข้าใจอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้ครูจอยก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ คลิปหน้าเรามาติดตามรับชมกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ